มาดูค่ะฝั่งของทีมชาติอิตาลีแชมป์เก่านะคะ
ครับ
ประกาศรายชื่อออกมาแล้วโอ้ยทีมชาติตอนนี้เขาประกาศกันมาหลายทีมแล้วใช่ปะ
ใช่ครับอังกฤษก็ประกาศแล้ว
อังกฤษก็ประกาศก่อนตอนแรกนึกว่าจะประกาศเสาร์
อิตาลีนี่แชมป์เก่า
ใช่
โอ้มีชื่อเซอร์ไพรส์ด้วยก็คือสเตฟานเอลชาราวี
ค่ะ
แล้วก็มีนักเตะยูเวนตุสหลายตัวเหมือนกันนะ จากตอนแรกที่คิดว่าจะหลุด
ใช่
แล้วก็ผู้รักษาประตูจะมีหนึ่งคนที่ต้อง standby ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เบอร์หนึ่งก็คือดอนนารุม่านะครับ แล้วก็วิคาริโอจากทางฝั่งของสเปอร์ซึ่งเหนียวมาก แต่ว่าทางเมเรตนะครับเขายังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยผู้รักษาประตูเบอร์สี่นะฮะก็ยังคงต้องรอคอยไว้ก่อนนะครับ ก็คืออีวานโพเวเดลของลาซิโอ
อืม ค่ะ
นะครับ นอกนั้นเนี่ยมัตเตโอดาเมียนยังติดนะ
โอ้โห
แล้วก็เฟเดริโกดิมาโคนะครับแบ็กซ้ายของอินเตอร์ ผมมองว่าคนนี้เป็นแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดของโลกตอนนี้เลย
อืม
นะครับ รวมถึงกองหน้าครับสุดยอดลูกชายเอริโก้ครับก็คือเฟเดริโกเคียซ่าครับ
อืม
สกามาก้าติดมาด้วย อิตาลีชุดนี้เอาตามตรงชื่ออาจจะมีโดดไม่กี่คนหมายถึงซุปเปอร์สตาร์นะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาใช้ระบบทีม
อืม ใช่
แล้วก็กุนซือก็คือลูชาโน่ สปาเลตติ
อืม
นะครับป้องกันแชมป์ในครั้งนี้แน่นอน
นะ ใช่แล้ว
อืม
นะคะก็เต็งไหมอิตาลี
ผมว่าเต็งนะ
ไปดูทีมชาติอื่นกันบ้างดีกว่า ก็ช่วงนี้ก่อนยูโรค่ะ ก็มีเอ่อแมตช์เหมือนแบบว่าเตรียมความพร้อมกัน
อืม
เนเธอร์แลนด์อัศวินสีส้มค่ะโอ้โหโชว์ฟอร์มได้ดุเดือดเหลือเกินในเกมกระชับมิตรนะ เจอกับแคนาดาถล่มไป สี่ศูนย์ ใครยิงบ้าง
อืม
คุณป๊อป ดิฉัน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้รูปเมื่อกี้แบบไม่ทันมีฟิมปงลง
ทำไมนะ อ่าใช่
ร็อบบี้โอ้โหเนี่ยฮะ
เปล่าหรอกไม่ใช่
Made in Leverkusen
ถามคุณป๊อปเพราะอะไรรู้ป่ะนี่กำลังจะจาม นี่แพ้ภูมิแพ้กำเริบอยู่
ไปก่อน แป๊บนึงนะ
อ่าอ่าไปดูนี่นี่มีฟิมปงนะคะเวคฮอสฟานได
เฮ้ยมีจะ มีจะจามด้วยเฮ้ย
อย่าเพิ่งพอพูดแล้วมันก็แบบพอ
นี่เวคฮอสยิงได้
<laughs> โอ้โหใช่เวคฮอส
เออ
เดปาย
อ่าเมมฟิสเดปาย
อ่าสี่คนไม่ทำหน้าเลยสุดยอด
อืม โอ้โห ฟันไดนะฮะ แคนาดานี่ร่วมเล่นโคปาอเมริการอบนี้ด้วยนะ
อ่า
คนละโซนแต่ว่า
ใช่
ให้สหรัฐอเมริกากับแคนาดามาร่วมด้วย
นี่ลูกพี่
สู้ไม่ได้เลยครับ
วิชุดชุดชุดเนเธอร์แลนด์สีน้ำเงินสวยอะ
ขอบอกเลยว่า
ค่ะ
ไปที่อังกฤษมาตัวนี้แพงมากแล้วหายากมาก
เออ ใช่
เพราะว่า
เราต้อง
เข้าไทยเหมือนกันนะ
เราต้องเตรียมเราต้องเตรียมเสื้อยูโรกันหรือยังคุณป๊อป
มีแล้วของซุปเปอร์สปอร์ตให้มาแล้ว
อ๋อมีใช่ไหมอันที่เป็นที่เขาทำเป็นอ่า
ใช่ ใช่ใช่เป็นตัว supporter
อ่าเรามีเรามีทีมชาติอังกฤษอยู่เหมือนกัน
อ๋อครับ
นะคะแต่ไม่ใช่ของไอ้นี่นะเป็นของเออเป็นของเนี่ยแหละของซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยแหละ
อืม
นะอ่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์จะอุ่นเครื่องอีกหนึ่งเกมนะคะกับไอซ์แลนด์ค่ะวันที่
ชนะ สี่ศูนย์ อืม
สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วก็เริ่มทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มอยู่ในกลุ่ม ดี โดยนัดแรกเนี่ยจะเจอกับโปแลนด์ค่ะ สิบหก มิถุนายน
ครับ
สองทุ่ม
เราถ่ายไหม
จามจะจามก็จะจามจะหันไปถามป๊อปอยู่ว่า
จะจามอีกแล้วจะจามอีกแล้วคุณผู้ชม
ป๊อป อะไรดูได้ดูไม่ได้เป็นคำถามที่ inbox แตกมาก
อ๋อหมายถึงคู่ไหนอ่ะหมายถึง
หมายถึงว่าเอ้ยไอ้กล่องนั้นดูได้กล่องนี้ดูไม่ได้
อันนี้ขอไม่ตอบเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากพรีเมียร์ลีกมาแล้วหาทางกันเอง
อ๋อโอเค เอา เอา
<laughs> ขี้เกียจตอบแล้ว
โอเค